ตายปานนั้น
เอ๊ะตาหลายได้หลายอยู่บ่ตา เฮ้ขายจะได้อันน่ะ
โล150
โลละ150บ่โอ้โห คักอยู่อัน
ใส่สมือบ่ใส่ประจำบ่
นี่ได้ปลาหลาย
โอ้เดี๋ยวสิมาเธอเขาจะได้ปลาไหลสิเอามาเอา
เอ๊ะเราได้คู่มือเคยเราอยู่ไหนอยู่นี่บ่
ไม่บ้านเราเหรอเจ้าอยู่บ้านเราบ่ โอ้
เอ๊ะเราอยู่คือเฮ้ย เราอยู่ห้องนี้นะไกลๆย่างขึ้นไปได้เลยนี่ปลาไหลคือได้หลายแท้เนาะ
นี่บ่เฮ้ย นี่เขาใส่เป็นเลย เจ้าไม่เอา
สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนจ้า วันนี้พามาเที่ยวชมเขื่อน ยามมื้อเช้าอากาศดีๆไหม นอกสนะ ไปเล่นซื่อๆดอกมื้อนี้ อากาศเย็นดีอยู่ไสของงมบักหอยมองได้เฮ้ย เขางมหอยไหม บักหอยที่เขางมมันไหม
โอ้
อัน ทางพุ้นเขาก็ยังเอ็ดคือเก่าอยู่บ่เฮ้ยกระท่อมกระสังป่าไหม บ่ ไม้เล็บหมอกเล็บหมาอยู่ไส
มาได้มา
บ่อ๋อทางหาดว่าติ ตอนนี้เฮาก็ย่างไอ้ขามสะพานมาแล้วค่ะเพื่อนๆกล้องอาจจะสั่นนิดนึงเด้อเพราะว่า <laughs> ไม่มีไม้ถือกล้องค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็เฮาก็มาฮอด พระพุทธสมเด็จชุ่มเย็นมิ่งเมืองประจำจังหวัดกาฬสินธุ์เฮาเนาะค่ะเนาะ พระดำ พระองค์ดำเนาะเขาเอิ้นเนาะ มากราบไหว้สักการะเพิ่นสักก่อนค่ะเพื่อนๆขอพรเนาะค่ะเนาะ พระพุทธสมเด็จชุ่มเย็น มิ่งเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ บ้านเฮากับเจ้าเอิ้นพระดำค่ะ พระองค์ดำค่ะ พระ อัน ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ หายังเห็นอยู่บ่ เฮาบ่ได้ตั้งใจมาให้เฮามาโดยอันนี้
เออเอากราบไหว้เพิ่นซื่อๆก็ได้บ่ได้เกี่ยวกัน
บ่เป็นหยังไหว้เพิ่นซื่อๆก็พอ เฮาก็บ่นั่งแล้วค่ะ บรรยากาศอยู่ในเกาะค่ะอันนี้มันเป็นเกาะ กลางแม่น้ำ
สีสุวรรณ
พระยาศรีสุวรรณอันนี้ก็เป็นรูปปั้นค่ะ บรรยากาศต้นไม้ก็สิมีไม้แดงบ่ทองนาค โอ้ยหยังอันนี้ แม่งหยังอันนี้คือหลาย เพิ่นก็ปลูกต้นไม้ไม้แดงไม้พะยุง มันขึ้นเองคือเขาปลูกว่ะเนี่ย
ขึ้นเองขึ้นเอง
หึ
ขึ้นเอง
มันขึ้นเองบ่ เอ๊ะน้ำมันท่วมฮอดพีบ่เฮ้ย
โอ้ยมันขึ้นฮอดทีก็ขึ้นฮอดที
ให้กันถามเนี่ย ขึ้นฮอดอยู่บ่เฮ้ย
อืม
พระประชาชนบาล ฮะ
ขุดที่โลก
นิสัย เขาจะให้โตคุดอยู่ว่าเจ้าหน้าที่เขากวาดเยวาก็ได้
ขุดแล้วเอาไปถมเนาะ
เรียก คุยหลายอยู่เฮ้ย กันย่านเขาบ่ให้โตคุด
ขุดแล้วก็ถมสิ
แม่นบ่ โอ้สุ่มหาปลาเลยแล้วเขาได้ปลาเฮ้ย
อืม ก็ได้หลายปลาหลายปาน เปิดปุ๊บมันมีน้ำปรับลงมาอยู่ใช่
เอาลองเบิ่งล่ะเด้อ อีบ่มีเฮ้ย
เขาเอามาให้ยังจ้ะ
เนาะโอ้เขาบ่ได้เปิดวาล์วใหญ่เขาย้านคนเปิดเล่นตกก็สร้างวาล์วเนาะไผสิมาเปิดไว้
โอ้ต้องปิดวาล์ว
มันต้องมีวาล์วใหญ่แหม กันเขาเปิดวาล์วใหญ่มันก็ต้องได้ กันมานั่งกับบักเทอยู่มองนี้แล้วมื้อนั้น โอ้ยเมื่อยเทวินกันบ่ไหวกันว่าป้าเมื่อเถอะ
โอ้ย เรียกเอาหาสีมาทาเนาะ
เออ แต่ก่อนเขาก็ทาสีเขียวได้แหละบ่แม่นบ่
เสานี่ก็สี เสาก็ทาสีเขียวสีส้ม
วัดภูน่ะบ่ทันได้เคยไปจักเทื่อเฮ้ยภูหม้องน่ะ
ถูกเลย
นั่นแล้วบ่ทันได้ขึ้นจักเทื่อ
ไว้ที่น้อยมาที่
อีตาน่ะเลาแบกหยัง
เราแบกอันด่างเรา
ฮะ
แบกดอกแบกด่าง
ด่างหยังคือเหลียวเบิ่งเป็นตาหนักแท้พู้นบ่แม่นเลาแบกปลาบ่
จากละ นะ โตเนาะโตวะ
หลับดี
ปกติน้ำต้องอันโฟม
ต้องท่วมต่อเนาะ
ต้องโต แต่กี้ไทยส่วนมาหาประจำแล้วเราได้ปลาหลายประจำเดี๋ยวนี้เราเช่าหา
เราบ่ได้หาเนาะเราเซาเนาะตะกี้เรา เฒ่า